ครับมาตามสัญญานะครับผมที่บอกว่าจะแจกสูตรหมูแดดเดียวนะครับผมของสวนเกษตรสุขีนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับผมครับอันดับแรกเลยนะครับนี่เลยขาดไม่ได้นะครับ เนื้อหมูนะครับ1กิโลนะครับผมอันนี้ก็เป็น เนื้อแดงส่วนปั้นขานะครับผมเราจะใช้ส่วนนี้นะครับตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณโลละ99 บาทนะครับผม ต่อไปนี่เลยกระเทียมนะครับผมกระเทียมก็จะอยู่ที่ใช้ประมาณที่6กรัมนะครับผมหรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนกลางเนี่ยช้อนแบบนี้นะครับเราเอาช้อนแบบนี้เนาะเพราะทุกบ้านมีอยู่แล้วเนี่ยครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือพริกไทยป่นนะครับนี่ก็ประมาณ1ช้อนเหมือนกันนี่พริกไทยนะครับ1ช้อนเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนี่ก็ประมาณ6ช้อนนะครับนี่ซีอิ๊วขาว ชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับประมาณ6ช้อนนะครับ ซอสฝาเขียวประมาณ1ช้อนครึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ3ช้อนครับน้ำมันหอยนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนี่ประมาณ1ช้อนนะครับน้ำตาลปี๊บ1ช้อนพูนๆนะเนี่ยครับถ้าใครไม่ชอบกินหวานตัดทิ้งเลยนะครับหรือใส่น้อยๆนะครับผมถ้าใครบอกไม่อยากให้มีหวานเลยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับหรือประมาณ40กรัมนะครับผมน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะครับนี่เกลือก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือผงชูรสนะครับผมอันนี้ใครไม่ทานไม่ต้องใส่แต่ถ้าใครทานได้ปกติก็ใส่นะครับเนาะเนี่ยใช้ได้อร่อย นะครับผม ง่ายๆก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวายเลยครับเอาทุกอย่างเนี่ยมาเทใส่รวมกันไปเลยเนี่ยเทใส่รวมไป รวมเข้าไปไม่มีอะไรวุ่นวายนะครับขอเทรวมกันนะแป๊บนึง รวมไป รวมไป ขูดให้หมดนะอย่าให้มันติด นะครับผมปกกันแล้วกันรวมลงไป รวมลงไป รวมลงไปให้หมดนะครับขูดให้มันหมด นี่เลยนะครับ พอหลังจากเรารวมหมดแล้วเนาะต่อไปก็คือคนนะครับทำให้มันเข้ากันเนาะเข้าให้มันเข้ากันนะครับตีน้ำตาลให้มันแตกบี้ไปให้มันเข้ากันนะครับเนี่ยเข้าไปขยี้ไปคนเลไปคนเลไปเรื่อย สูตรนี้อร่อยแน่ครับหอมนะครับอร่อยมีรสชาติก็คือเค็มออกหวานนิดหน่อยนะครับผมแต่อย่างที่บอกเนาะใครไม่ชอบกินหวานเลยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับไม่ต้องไปใส่ไปเลย สูตรนี้นะครับผมจะไม่ว่าจะเอาไปทานกับข้าวไปเป็นกับแกล้มนะครับผมหรือจะทำเอาไว้สำหรับถนอมอาหารไว้ออกทริปไปเที่ยวไปแคมป์ไปกางเต็นท์หรืออะไรแต่ครับเอาติดทำเอาติดไปด้วยเลยครับรับรองเลยครับไม่ต้องกลัวเสียและสำคัญทำกินง่ายทอดสุกง่ายนะครับ ใกล้ละเห็นไหมใกล้ละ ขยี้แป๊บนึงให้มันเข้ากันหน่อยให้น้ำตาลปี๊บมันแตกตัวน้ำตาลทรายเกลือผงชูรสมันแตกตัวหน่อยเนาะให้มันเป็นน้ำหน่อย กระเทียมนะครับถ้าหากว่าใครหาเป็นกระเทียมผงได้ก็แนะนำมาใช้กระเทียมผงนะมันจะได้ไม่เป็นก้อนกระเทียมอย่างนี้นะครับใช้ได้เหมือนกันเวลาทอดนะครับกระเทียมผงก็ดีอย่างคือมันจะกระเทียมมันจะไม่ไหม้ แป๊บเดียวครับละลายเข้ากันแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับผมต่อหมู1 กิโลนะครับผมเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดว่าใช้อะไรบ้างเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวจะลงต้นทุนให้ดูด้วยว่ามันอยู่ที่ประมาณกี่บาทเผื่อจะอยากเอาไปทำขายกันนะครับผม ลองดูเนาะ ช่วงนี้หมูถูกด้วย เผื่อจะเอาไปลองทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มนะครับ เอาละนี่ได้เป็นน้ำหมักแล้ว ครับนี่ได้เป็นน้ำหมักเนื้อหมูได้เดียวแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อหมูเนี่ยครับเนี่ยจากเนี้ยนะ ลงไปเค้าแล้วเนาะ อะไรนะ เอาละ ครับถ้าอยู่บ้านใครถนัดไม่ใช้นี่ก็จะใช้มือก็แล้วแต่ตามสะดวกครับแต่ปกติเราจะใช้ถุงมือใส่นะครับผมแต่พอดีว่าตอนเนี้ย ขี้เกียจไปเดินหานะครับแล้วก็ใช้เป็นทัพพีนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวเขาเอาเพราะยังไงเขาก็เข้าเนื้ออยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเนี่ยแค่นี้ก็เข้าเนื้อแล้วครับเนี่ยดูความฉ่ำดูความฉ่ำนะ ยังไม่ทันทอดเลยหอมแล้ว เจ๋งแน่นอนครับอย่างแน่นอนใครกินติดใจแน่นอนนะครับ อ่ะเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยครับเข้าแล้วแค่นี้เองนะครับผมทีนี้หลังจากเราเข้าเสร็จนะครับผม ตามสูตรปกติเลยของเราเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ครับใส่กล่องปิดฝาสนิทหรือใครไม่มีกล่องเลยก็เอาถุงสวมครับผูกปากเราก็จะไปแช่ในตู้เย็นแช่ช่องธรรมดานะอย่าไปใส่ช่องฟิตนะใส่ช่องธรรมดานะครับถ้าเกิดเราทำเสร็จตอนเย็นก็ เช้าเลยก็ได้ครับทิ้งไว้ชั้นเช้าเลยแล้วก็ไปตากก็ได้แต่ถ้าเรารีบนะครับเราทำตอนเช้าก็แช่ตู้เย็นสักประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผมใส่แค่2 ชั่วโมงพอแล้วหลังนั้นเราก็ออกมาตากนะครับมาตากใส่ภาชนะตากจะใส่ในตากแล้วแต่สะดวกนะครับผม ตากอีกประมาณ2 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมมันจะได้เนื้อที่กำลังแห้งและกำลังฉ่ำกำลังพอดีเลย อย่างนี้เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่ว่าครบ2 ชั่วโมงเนาะครบ2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากเนาะเอามาตามมาดูอีกทีนะครับผมแค่นี้เบรกแค่นี้ก่อน ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาหมูที่เรา หมักแช่ในตู้เย็นไว้เมื่อคืนนะครับผม เอาออกไปตากนะครับสักประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับผม นี่ แช่ไว้เมื่อคืนนะครับ นี่เลย เอาละน่าจะเข้าที่แล้วนะครับผมน้ำหมักที่เราหมักไว้เมื่อคืนนะครับ ไปเดี๋ยวไปตรงที่เราจะไปตาก ครับผมนี่ครับเราจะใช้ผ้ามุ้งตัวนี้นะครับผมที่ไว้ตากนะครับเพราะมันกันแมลงวันได้นะครับแล้วก็มันมี3ชั้นก็จะตากได้หลายๆชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมตากแล้วก็นะครับ หยิบมาเลยใช้ที่คีบหรือใครไม่สะดวกใช้ที่คีบไปใช้ก็แล้วแต่ต้องใช้อะไรก็ได้แล้วก็จับไปเรียงครับข้างในนะครับเรียงเข้าไป เรียงเข้าไป ถ้าหากว่าเราใช้ใส่ถุงมือได้ครับมันก็จะไวกว่านี้นะ อันนี้เราถุงมือไม่ได้ไปหานะครับเราใช้อย่างนี้แหละ ครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะตากอีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมแล้วเราจะกลับมากลับแถบอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ครบ2ชั่วโมงพอหลังจากครบ2ชั่วโมงเราก็เอาไปทอดนะครับหรือเอาไปเก็บเข้าตู้เย็นครับหลังจากครบ1ชั่วโมงเราก็จะมากลับกันนะครับผมเนี่ย ก็กลับไปเลยกลับแถบกลับแถบนะครับผม จริงๆเลยอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเรากลับแถบสักแป๊บหนึ่งพอดีวันนี้แดดค่อนข้างจะดีนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันตอนเก็บเอาไปทอดกันเนาะ ครับนี่ก็ครบ2ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันต่อนะครับผม ครับเดี๋ยวจะทอดหมูแดดเดียวกันนะครับ เอาแล้วนะเดี๋ยวใส่น้ำมันตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะเราใส่น้ำมันก่อนน้ำมันพืชใส่ลงไปนะเป็นน้ำมันปาล์มนะ จะทอดอะไรแล้วแต่ใช้น้ำมันปาล์มนะแต่ถ้ามีน้ำมันหมูยิ่งดีนะครับแต่นี้มันหาซื้อยาก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอน้ำมันเดือดหน่อยรอให้น้ำมันร้อนหน่อยนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะ เพราะว่าหมูที่เราหมักมันมีส่วนผสมน้ำตาลด้วยเนาะอย่าใช้ไฟแรง เย็นแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับหลังจากน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนี่ ไม่ลงละ ลงไปสิ ทอดสุกไวนะครับ ถือเองด้วยแล้วก็ทอดเองด้วยฮะ เริ่มเหลืองแล้วเราก็กลับแถบครับเราก็เลยกลับเลย เกรียมกำลังน่ากินเลย อันนี้หอมมากนะครับตอนนี้หอมเลยล่ะ ครับตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นเลยเดี๋ยวมันจะเกินดีไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทอดหมูแดดเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ได้กินแล้ว ครับผมนี่หลังจากทอดเสร็จเลยน่ากินไหมน่ากินเนาะสีสันสวยงามเนาะนี่ จะบอกให้ว่าหอมมากๆด้วยนะครับ แค่นี้พอครับ